ปาด
โอ้
พ่อใหญ่อยู่เงื่อนเราเห็นจังไหนอยู่เหนียว
เฝ้าเฝ้าให้เฝ้าหน้าเฝ้าสวนอยู่นั่นละเท่าที่
คันเนี้ยข่อยเป็นยังสี่ข่อยเตะกันข้อเลยเลยนี่
โอ้
แมนบอก
บอบอข่อยบ่ได้เป็นนังเงินข่อยฮักเจ้าผู้เดียวได้นี่ข่อยไปร้องเพลงอยู่ไสเขาก็บอกว่าข่อยฮักเจ้า
เออ
อืม
ลองบ่ว่ามึงใส่เอาไปเครียดก็ได้เลย
นั่นแสดงเราบอกสิแสดง
คัน คันข่อยเครียดมากนี่ข่อยคือเด็กน้อยนี่นี่
เราบอกสิแสดงว่าเราหึงข่อยได้ดิ
เออ นั่นดี
น้องก็หึงตัวเนาะ นั่นดี แม่ว่างใดก็
แม่หนูไม่ได้เป็นคนมักย่องบ่ได้ดอกแต่หนูเอาให้เอ้า
เสื้อละล่ะเสื้อข้ามพ่อละล่ะ มักยองอีดี
เอาเป็นคนใจใจอยู่แล้ว
นะครับ ครับให้พี่น้องมีความสุขกันอย่างเต็มที่มื้อนี้ล่ำเด็กจักหน่อยพอเขาเปิดงานเด็กเนาะแต่ว่าทุกช่วงเวลาก็พยายามที่ให้พี่น้องได้มีความสุขนะครับช่วงล่ำเรื่องตะกอนเขากันเน้นเอาเนื้อหาสาระให้พ่อแม่เขาได้ฟังล่ำคือกันจังไดก็ขอพี่น้องมือหนึ่งเด้อพี่น้องปาติวมื้อนี้อยู่ซอดแกงแล้วจังค่อยเมื่อหมอลำบ่เลิกบ่ให้พี่น้องเมื่อมื้อนี้ขอเสียงพี่น้องผู้สิอยู่ซอดแกงเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเมื่อป้าทิมบอยกับแอนเดอร์สิอยู่น้ำพีน้ำนองจนฮอตสอดแจงเนาะฝากผลงานของแอนอรดีไว้ด้วยนะครับในรูปแบบวงดนตรีวงคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องติดต่อการแสดงได้ที่เพจแอนอรดีแฟนเพจหรือมีคิวการแสดงไก่ไก่บอลใดพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ฝากบอลำใจเกินร้อยไว้น้ำนะฮะวันที่
แมนค่ะของ ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ดพ่อกันอยู่อำเภอไส้มูลนะฮะอีกมือหนึ่งนะครับอีกสองมือในช่วงเทศกาลกฐินครับ
จ้า ค่ะฝากติดตามคิวงานการแสดงต่างๆทางด่านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจแล้วก็ขอฝากทีมงานวงดนตรีอรดีแบนด์แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์แล้วก็น้องเวฟนวพลไว้ด้วยนะคะฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องป้าติวพี่น้องยโสธรมีการมีงานติดต่อกันได้ผ่านทางเพจค่ะ
แมนครับถ้าพี่น้องอยากได้หมอลำใหญ่เอาใจกันลอยถ้าพี่น้องอยากเอางานเลี้ยงหรืองานคอนเสิร์ตวงดนตรีก็เอาอรดีแบนด์ให้ได้มีโอกาสมาปาติวมายโสธรเป็นประจำในแต่ละปีให้ได้มาหลายๆรอบ
จ้า จ้า ค่ะ
เนาะวันนี้นะครับการแสดงไม่ได้มีแค่นี้เสียงปรบมือต้อนรับกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยในช่วงต่อไปครับ
เทียนเวียนถวาย